ท่ามกลางอีกกระแสข่าวหนึ่งคุณผู้ชมคะว่าคุณทักษิณจะได้รับการอภัยโทษในวันที่ 5 ธันวาคมนี้วันพ่อแห่งชาติอะค่ะ
อา ครับ
คือหลายคนก็พูดถึงว่าโอ้ก่อนหน้านี้เคยได้รับการลดโทษไปแล้วนะ8 ปีเหลือ1
อืม
ปี
ครับ
หลังจากนี้ยังจะได้ รับอภัยโทษอีกหรือนะคะ
อืม
เรื่องนี้มีหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะหนึ่งในนั้นก็คือคุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภานะคะบอกว่ากรณีของคุณทักษิณพี่อามคุณผู้ชมยังไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับอภัยโทษได้นะคะเนื่องด้วย
อา
ยังเหมือนกับรับโทษไม่ถึงกำหนดเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้สมมุติว่าถ้าจะต้องได้รับอภัยโทษเนี่ยต้องมีการ
ครับ
แก้ พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษคือต้องทำกฎหมายขึ้นใหม่ถึงจะเข้าถึงเกณฑ์นี้นะคะ
อื ม ครับ
ลองดูมุมมองของคุณสมชายแสวงการนะคะท่านก็เป็นประธานคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาบอกอย่างนี้ค่ะว่าถ้าพักโทษจะต้องอยู่ในเกณฑ์เป็นนักโทษชั้นกลางรับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า6 เดือนหรือว่าอย่างน้อย1
อืม
ใน 3 ของโทษแต่โทษเนี่ยยังอยู่นะคะแต่ว่าเจ้าตัวจะสามารถกลับไปอยู่ในสถานที่ที่แจ้งไว้ได้อย่างเช่นเอาไปอยู่บ้านแล้วก็ใส่กำไล
อืม
EM แบบนี้
ครับ
ซึ่งกรณีของคุณทักษิณค่ะจะเข้าเกณฑ์ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ปีหน้า
อืม
ไม่ใช่การลดโทษหรือพระราชทานอภัยโทษซึ่งต่างจากพระราชอภัยลดโทษนะคะดังนั้นในมุมของคุณสมชายเนี่ยระบุว่าตามข้อกฎหมายทำไม่ได้ค่ะ
อา
ทำไม่ได้ระยะเวลายังไม่ได้เว้นแต่จะกำหนดเกณฑ์ในพระราชกฤษฎีกา พระราชทานอภัยโทษขึ้นเป็นเกณฑ์ใหม่
โอ้โฮ
ซึ่งแต่ละปีก็จะแตกต่างกันนะคะโดยทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยจะส่งเรื่องผ่านกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ผ่านมติครม.อีกครั้งหนึ่งลองฟังเสียงคุณสมชายค่ะ
อืม
ส่วนการลดโทษอันนี้ต่างกันละพระราชทานอภัยลดโทษเนี่ย ผมพิจารณาแล้ว ตรวจข้อกฎหมายผมว่าทำไม่ได้
ครับนายแสวงการไปแล้ว
เว้นแต่จะกำหนดเกณฑ์ขึ้นในพระราชกฤษฎีกา พระราชทานอภัยโทษ ขึ้นเป็นเกณฑ์ในปีถัดๆและแต่ละปีเนี่ยขึ้นแตกต่างกันโดยกรมราชทัณฑ์ผ่านกระทรวงยุติธรรมและผ่านมติคณะรัฐมนตรี
ครับ
ถ้ามติคณะรัฐมนตรีเขียนเกณฑ์นี้เข้าไปใหม่ คุณทักษิณก็ได้ เพราะมันไม่ได้เอ่ยชื่อว่าคุณทักษิณแต่มันหมายถึงว่าคนอายุ70ทั่วไปตาสีตาสา ยายมียายมาเนี่ยก็ได้หมดไปด้วยแต่
โอเค
คำถามว่าการเขียนเกณฑ์ขึ้นอันเนี้ยเพื่อตาสีตาสายายมียายมาหรือเขียนเพื่อคุณทักษิณอันนี้คือคำถามที่สังคม ตั้งคำถามเพราะว่าเกณฑ์เนี้ย ได้ตรวจสอบแล้วเป็นการทั่วไปหรือไม่เนี่ยเท่าที่ทราบไม่เป็นการทั่วไปไม่เคยมี
ค่ะ
อืม
คือเกณฑ์เนี่ยแต่ละปีอาจจะแตกต่างกัน คือกรมราชทัณฑ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่กระบวนการที่สามารถทำเองได้ต้องผ่านกระทรวงยุติธรรมผ่านมติคณะรัฐมนตรีอีก
ครับ อืม
ทีนี้คุณสมชายบอกอีกว่าอยากจะให้คุณทักษิณทำตามกระบวนการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์เหมือนเคสอื่นๆจะดีกว่านะคะ
อืม
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย